ท่านผู้ชมครับของที่สั่งไว้มาแล้วครับ บอร์ดขับBlacklight นะครับทีวี LED 40 นิ้วครับ นี่มาตามสเปคเลยครับ รุ่น HS 11 45V ERV 01 ครับ ไฟเลี้ยง VCC 11 ถึง 45 โวลต์ V out 35 ถึง 180 โวลต์ I out 200 มิลลิแอมป์ครับ มีข้างหลังบอกเรียบร้อยครับ รุ่น HSDZ ตามสเปคนะ VCC 11 ถึง 45 โวลต์ On Off 2.5 ถึง 5 โวลต์ V Adjust 0 ถึง 5 โวลต์ On Off On Off OV 2.5 ถึง 5 โวลต์ครับ มีภาษาจีนด้วย และให้วิธีการต่อมา1เบอร์ไอ้1ใบครับ ไฟเลี้ยงบอร์ดที่ต่อมาจากบอร์ดแปลง 11 ถึง 45 โวลต์ ตรงนี้นะครับ ไฟ ground นะครับ ground เยอะแยะเลย ไฟคำสั่ง เปิดให้บอร์ดทำงานรับคำสั่งมาจากบอร์ดแปลงใช้ไฟ 3 ถึง 5 โวลต์ ครับ ตัว on off นี้นะครับ แล้วก็ขาสุดท้าย V adjust ขานี้เป็นขาที่ใช้ควบคุมความสว่าง หลอด LED backlight ใช้ไฟ 0 ถึง 5 โวลต์ 0 โวลต์หรือถอดสาย VA adjust ออกหลอดจะสว่างสุด ถ้าปรับโวลต์จาก 0 โวลต์ให้เข้าใกล้ 5 โวลต์ขึ้นเรื่อยๆ หลอดจะเริ่มหรี่แสง ลงจนไม่มีแสงเมื่อถึง 5 โวลต์ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อเข้าเครื่องกันเลยครับ เดี๋ยวเราจะต่อเอาตัวใหม่แทนตัวเก่านะครับ ตัวนี้โวลต์ออกเยอะกว่า ไอ้ตัวนี้ออกไม่ถึง 80 โวลต์ดีครับ เดี๋ยวเปลี่ยนนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ เดี๋ยว ประกรีสายย้ายจาก ตัวเล็กมาตัวใหญ่ครับ ขั้วต่อซีกซ้ายนะครับ จะประกอบไปด้วยไฟเลี้ยงวงจรนะครับ VCC ไฟ on off ไฟปรับความสว่างนะครับ V adjust นะครับ แล้วก็กราวนะครับ ส่วนซีกขวาจะเป็นไฟ LED บวกลบนะครับ หลังจากนั้นก็เปิดเครื่องทดลองเลยครับ อันนี้แค่ทดสอบนะครับ ยังไม่ได้ต่อสัญญาณอะไรนะครับ 65.2 65.2 ตอนนี้วัดโวลต์ V out นะครับ ได้ 65.2 โวลต์ครับ จริงๆแล้วโวลต์ได้น้อยกว่าตัวแรกอีกครับ โอเคครับ เดี๋ยวติดตั้งให้เรียบร้อยครับ แต่คิดว่าก็จะเน้นกระแสซึ่งจะสูงกว่าครับ ตัวนี้ 200 มิลลิแอมป์ครับ มาตรฐาน อันนี้ยึดด้วยเทป 3M ให้แน่นกับ ฝาหลังครับ แล้วปิดฝาเลยครับ ท่านผู้ชมลองสังเกตนะครับ ภาพ จะชัดเจนขึ้น มากกว่า บอร์ดตัวเล็กนะครับ
วังคลำหัวอก
อันนี้ใช้ได้เลยครับ
คว้า M16 ลบเข้ารบเตรียมต่อสู้ คลำหลวงพ่อองค์น้อยคล้องสายสร้อยใจชื่นชู ดีร้ายขอสู้ให้โลกรู้นักรบไทย จอมอคนจน ตอบหน้ามนอยู่แนวหลัง ได้รับหรือยัง เจ้าร้อย
การขยายพันธุ์ชมพู่น้ำดอกไม้มี 2 วิธี คือการเพาะเมล็ดและการตอนกิ่ง แต่วิธีเพาะเมล็ดจะใช้เวลานานถึง 5 ปีกว่าจะให้ผล และผลผลิตที่ได้อาจจะไม่เหมือนต้นแม่พันธุ์ ที่สวนจึงใช้วิธีการตอนกิ่งจากต้นแม่ที่สมบูรณ์
เสน่หาก็คือความรักที่มันแผ่ซ่านไปทั่ว
โอเคครับท่านผู้ชมครับ
กระจายไปทั่ว
จบคลิปครับ คุณภาพ ความชัดเจนดีครับ
ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus
ติดตาม ลุงดำ YouTube ได้ใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
เด็กๆรู้